ตอนนี้ กำลังของกู้ภัยพร้อมแล้วนะฮะ เรากำลังเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปดีกว่า เดี๋ยวไปขอเที่ยวนู่นก่อนเรือไปไม่หมดหัวมันตก
เออถ่ายนี่ก่อนกันนะส่งก่อนไม่เฝ้า
เดี๋ยวรออยู่นี่รออยู่นี่
นี่เราออกกลางแม่น้ำเลยใช่ไหม
ตรงตรงนี้มันจะเป็น
สวัสดีค่ะพี่ ตอนนี้น้ำท่วมข้างล่างแล้ว ต้องการออกจากพื้นที่ไหมคะที่ฝั่งนี้ได้ไหมจ๊ะ
นี่ไง
แจกข้าวหน่อย
ครับขอบคุณครับ
พี่เต้ยครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมให้มุ้ง
มันต้องมีของเพราะว่ามันต้อง แกะเชือกขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำขึ้นมันก็ต้องปรับเชือกขึ้นไปเรื่อยๆครับ
แล้วเห็นอยู่บนหลังคาแบบนี้แล้วกลางคืนนอนไงคะพี่
นอนบนแพนี่แหละฮะ
นอนบนแพกี่คนเห็นอยู่หลายคนแพมานิดเดียวอะคะ
สามครับ <laughs> นอนอยู่สามนี่แหละ
นอนยังไงพี่มันไม่มีที่แล้ว
ที่นอนอยู่ฮะ จัดไว้ตรงนี้พอดีฮะจัดไว้มุมนี้พอดี
ความกังวลตอนนี้ทำไมมันมันสุดแล้วทำไมยังไม่ออกก็ของมันมีมูลค่าเยอะหรือยังไงคะ
มันต้อง รอปรับเชือกด้วยครับพอเวลาน้ำขึ้นมันก็ต้องปรับเชือกขึ้นไปอีกเพราะตะกี้นี่ก็จะเกาะไปแล้วข้างหนึ่งก็เลยมาปรับแกะเชือกใหม่ฮะ
ปรับเชือกปรับเชือกให้แพมันสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ให้มันไปตามน้ำฮะ
แล้วสมมติ
ผูกแค่ไหนครับผูกแค่ไหน
ผู้ชมครับ อยู่กันบนชั้นสองของบ้านนะฮะ คนที่อยู่ริมน้ำนี่สภาพค่อนข้างหนักครับ
สวัสดีครับเอามือข้ามมาแจกครับ เทียบหน่อยเทียบหน่อย
กินข้าวยังคะ
พี่โยนนั่งขวาก็ได้นะพี่ เทียบระหว่างเรือเขาเลยครับ
อยู่กันกี่คนพี่
ตอนนี้เราเข้ามาที่
อ๋ออยู่กันสี่คนจะออกไหมพี่
จุดหนึ่งที่ว่าเป็นจุดเปราะบางนะฮะ ที่เห็นนี่คือชาวบ้านเขาจะอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านนะฮะซึ่งบริเวณนี้เนี่ย
เตรียมเก็บของยังคะ แล้วชั้นชั้นสองนี่ยังอยู่ไหมคะหรือปิ่มพื้นแล้ว
น้ำเคยท่วมเนี่ย คือ เกือบจะ
คืนนี้คิดว่าไงคะพี่
ขึ้นไปที่หลังคาถ้าเกิดสังเกตเห็นเนี่ย รอยสนิมเลยนะ นั่นคือรอยเดิน นะ
น่าจะออกเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็บางส่วนเนี่ยคือยังคงต้องอยู่ที่บ้านเพราะว่าเขากังวลเรื่องทรัพย์สินอยู่นะครับ
เดี๋ยวไว้กินตอนค่ำพี่เพิ่งทำมาใหม่ร้อนๆเลย แล้วก็น้ำดื่มนะครับ
ตอนนี้เราทราบแล้วนะครับว่าที่ชาวบ้านทำไมเขาถึงต้องอาศัยอยู่ที่บ้านกันเนี่ยเพราะว่าเขาก็ห่วงทรัพย์สินเนาะ
ใช่
แต่ว่าผู้สูงวัยเนี่ยที่ที่ทราบมาจากชาวบ้านเขาบอกว่าก็มีไปตามศูนย์อพยพด้วยเหมือนกัน
คืออย่างนี้ค่ะคือตอนนี้ที่เราเข้ามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเรามองว่ามันมีสิ่งที่น่าเป็นห่วงอยู่เจ้าที่เจ้าหน้าที่เป็นห่วงเราก็เป็นห่วงก็คือเรื่องของไฟฟ้าบางจุดที่ไฟยังไม่ได้ตัดแล้วว่ามันเหลืออีกแค่ประมาณสักไม่กี่เซนนะคะน้ำมันจะถึงใส่
เดี๋ยวเอาวางก่อนกันเลยครับ ยายคุณยายวางก่อนคุณยายวางก่อน
วางก่อนไหม
หรือใส่เรือไหม
ค่ะใส่เรือก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ครับอันนี้ยา
ขอบคุณค่ะ
รักษาโรคนะครับ แล้วก็ผมมีมุ้งมาให้ด้วยครับ ตอนนี้มันเป็นมุ้งกลางออโต้ครับ
ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ทางมูลนิธิเราห่วงใยเพราะว่ายุงเยอะ
ค่ะ
ใช่ครับขอสู้ๆนะคุณป้าผมพยายามจะมาให้ทุกวัน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาทุกวันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สู้ๆค่ะแล้วถ้าหากตัดไฟพี่อยู่แบบมืดๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ยอมอยู่แบบมืดๆนะ
ค่ะ เราเอาอะไรไฟฉายใส่ตรง